สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Harry Potter นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นในเรื่องของ ลอร์ดวอลเดอมอร์ค่ะ ทุกคนภาพลักษณ์ของวอลเดอมอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ ที่ดูเขาเรียกว่าไร้ความรักใช่ไหมดูว่าไม่เคยรักใครเลยนอกจากอำนาจแล้วก็ตัวเอง ถูกไหมแต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเห็นไม่ศรัทธาในความรักแบบนี้แล้วเนี่ย เจ้าตัวเองเนี่ยก็มีทายาทกับคนอื่นเขาด้วยนะคะ จะบอกให้วอลเดอมอร์มีลูกจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นลูกสาวด้วย โดยเรื่องนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยในบทละครเวทีแฮร์รี่พอตเตอร์กับเด็กต้องคำสาปหรือว่า Harry Potter and the Cursed Child นั่นเอง ซึ่งความจริงสุดช็อกเนี่ยเล่นเอาหลายคนอึ้งไปเลยนะ ก็แบบเฮ้ยมันได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง JK เนี่ย เขาเคยบอกใบ้อะไรเราไว้ไหม แล้วทำไมอยู่ๆวอลเดอมอร์เนี่ยก็ไม่ virgin แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมไปรู้เรื่องนี้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของว่า วอลเดอมอร์เนี่ยมีลูกแล้วก็เป็นลูกสาวใช่ เขามีลูกจริงๆ ชื่อว่าเดลฟินี่ค่ะ แล้วเดลฟี่อ่ะ คือเดลฟี่อ่ะจะโผล่มาใน The Cursed Child นั่นเอง เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้ฟังเด็กต้องสาป EP 2อ่ะก็จะมีชื่อเดลฟี่โผล่เข้ามาในฉากนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใครกันนะที่เป็นผู้หญิงของจอมมาร ค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยดูหรือว่าอ่านบทละครเนี่ยก็ต้องแบบ ก็จะไม่รู้เนาะทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าผู้หญิงของจอมมารนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเบลทริกซ์ เลสแตรงค่ะ ก็เป็นแม่มดที่มีใจให้วอลเดอมอร์มาตั้งนานแล้ว และใช่ทั้งคู่มีอะไรกันจนเกิด baby ออกมา นั่นหมายความว่าเบลทริกซ์นอกใจโรโดฟัส เลสแตรงสามีของตน ทั้งเบลทริกซ์และวอลเดอมอร์เนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ราวๆช่วงภาคภาคีน็อกซ์ฟีนิกซ์ หรือไม่ก็เจ้าชายเลือดผสมเนี่ยแหละค่ะ เหตุการณ์คืนนั้นเนี่ยทำให้เธอตั้งครรภ์ในเวลาถัดมา และเบลทริกเนี่ยให้กำเนิดลูกสาวที่มีชื่อว่าเดลฟินีหรือว่าที่เราเรียกกันในชื่อเดลฟี่เนาะ คาดว่าเธอน่าจะคลอดหลังจากเหตุการณ์ปะทะกันในกระทรวง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าเป็นช่วงไหน แต่ที่แน่ๆเลยอะเธอก็คือ เธอเนี่ยคลอดก่อนเกิดเหตุการณ์สงครามฮอกวอตส์แล้วก็ก่อนที่จอมมารจะตายค่ะ เดลฟินี่เนี่ยเกิดที่คฤหาสน์มัลฟอย แล้วก็เป็นลูกลับๆของจอมมารกับเบลลาทริกซ์ เธอเป็นเด็กหญิงเลือดผสมเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นเลือดบริสุทธิ์ส่วนพ่อเป็นเลือดผสม และแน่นอนเดลฟี่เป็นปีศาจเหมือนกับพ่อของเขานั่นแหละ ในตอนท้ายเธอได้รับมรดกจากโรโดฟัส เนื่องจากว่าเป็นทายาทเพียงคนเดียวในตระกูลเรสแตง เดลฟี่ปรากฏตัวครั้งแรกในละครเวทีแฮร์รี่พอตเตอร์กับเด็กต้องคำสาป เธอมองหาหนทางย้อนเวลากลับไปหาโวลเดอมอร์เพื่อบอกความจริงเรื่องการตายของเขา พอฟังมาถึงตอนเนี้ยทุกคนก็คงจะมีคำถามแวบเข้ามาในหัวแล้วว่า อ้าวนึกว่าวอลเดอมอร์เนี่ยจะเป็นหมันใช่ไหมคะ นึกว่าวอลเดอมอร์ยังโสดอยู่ แต่ยังไม่มีใครเนี่ยถามคาใจเกี่ยวกับเรื่อง ว่า อ้าวเนี่ยจอมมารกับเบลลาทริกซ์ไปรักกันตอนไหน ถูกไหมก็ต้องมีคนที่ถามแบบนี้ ซึ่ง JK นะคะเขาก็เคยบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไหม หรือว่า JK เนี่ยแค่จะรอโอกาสเหมาะๆเพื่อบอกความจริงกันแน่ เราไปฟังกันต่อเลยค่ะ พอฟังมาถึงตอนเนี้ยทุกคนก็คงจะมีคำถามขึ้นมามากมายเลยเนาะว่า เอ้านึกว่าวอลเดอมอร์เนี่ยจะเป็นหมันนึกว่าวอลเดอมอร์เนี่ยยัง virgin แต่คงไม่มีคำถามไหนเนี่ยจะคาใจเท่ากับคำถามที่ว่า แล้วจอมมารกับเบลลาทริกซ์เนี่ยไปรักกันตอนไหนถูกไหมคะ ถ้าเราเห็นจากภาพยนตร์เนี่ยก็คือแบบแทบจะไม่ได้มีเวลามาสวีทกันเลยเนาะใช่ไหม ซึ่งเราก็อาจจะถามอีกว่าแล้ว JK เนี่ยเขาเคยใบ้อะไรให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไหม หรือว่า JK เนี่ยแค่จะรอโอกาสเหมาะๆเพื่อบอกความจริงกันแน่ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ JK เนี่ยเป็นนักคาดการณ์ที่ยอดเยี่ยม เธอจะวางแผนทุกๆอย่างไว้หมดแล้วว่าอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับตัวละครของเธอ แล้วก็นั่นแหละอาจจะมีคำใบ้เล็กๆน้อยๆ ซ่อนอยู่ในหนังสือ มีนักอ่านเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะจับได้ เมื่อเราลอง search หาข้อมูลใน Google เนี่ยเราก็พบว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามีบทสนทนาออนไลน์ เกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งแฟนๆ ก็คิดว่ามีความเป็นไปได้มากที่วอลเดอมอร์กับเบลลาทริกซ์จะมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติก เพราะทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็หลงใหลจอมมารขั้นสุด มันเลยมีหลายเหตุผลที่สนับสนุนว่าทำไมเหตุการณ์เนี้ยถึงเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นคำใบ้ที่ 1 ในเครื่องรางยมทูต JK เนี่ยใบ้เราแล้วว่าเบลลาทริกซ์มีความรักที่ลึกซึ้งต่อวอลเดอมอร์ หลักฐานแรกมาจากตอนเริ่มต้นของบทที่ 36 The Flaw in the Plan ในหนังสือ Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต เบลลาทริกซ์พูดว่า "My lord, my lord" it was Bellatrix voice and she spoke as if to a lover. นายท่านนายท่านเสียงของเบลลาทริกซ์ดังขึ้น ราวกับว่าเธอกำลังพูดกับคนรัก ส่วนคำใบ้ที่ 2 ในเว็บแชทปี 2007 หลังจากที่มีการเปิดตัวหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต JK ได้รับคำถามที่ว่าเบลลาทริกซ์รักสามีของเธอหรือรักวอลเดอมอร์กันแน่ กระแทกใจสุดๆกับคำถามนี้ ส่วนคำตอบที่ JK บอกเรานั้นก็กระแทกใจยิ่งกว่าค่ะ เพราะ JK เนี่ยตอบว่าเธอเลือกเลือดบริสุทธิ์มาเป็นสามี เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอคาดหวัง แต่รักแท้ของเธอก็คือวอลเดอมอร์ต่างหากค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือตอบโดยคนเขียนหนังสือเลยนะคะ คำใบ้ที่ 3 ค่ะ JK ขยายความเพิ่มเติมในบทสัมภาษณ์กับ Pottercast เดือนธันวา ปี 2007 ว่า วอลเดอมอร์มีแรงดึงดูดทางเพศต่อเบลลาทริกซ์มาก ในบทสัมภาษณ์ของ Pottercast JK Rowling ยืนยันว่าเบลลาทริกซ์รักวอลเดอมอร์จริงๆ มันไม่ใช่แค่ว่าความรักแบบลูกน้องที่มีต่อเจ้านาย แต่มันเป็นความรักแบบลึกซึ้ง รวมถึงความโหยหาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน JK เนี่ยบอกว่าวอลเดอมอร์มีแรงดึงดูดทางเพศสูงมาก และเธอก็ต้องการเขา พูดง่ายๆคือเบลลาทริกซ์เนี่ยหลงจอมมารแบบหัวปักหัวปำนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ JK ยังบอกอีกว่า นักแสดงผู้ที่รับบทเป็นเบลทริกซ์ เลสแตรงอย่างเฮเลนาบอนแฮม คาร์เตอร์นั้นเข้าถึงบทบาทได้ดีเกินไปจนผู้กำกับต้องขอให้ลดลงมาหน่อยเพราะเบลทริกซ์ดูเซ็กซี่เกินไปแล้วนะคะ ก็มีคำถามต่ออีกนะคะว่าแล้วทั้งคู่เนี่ยไปกุ๊กกิ๊กกันตอนไหน แฟนๆนะคะก็ต่างพากันตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันต้องเกิดขึ้นในเล่มภาคีนกฟีนิกซ์แน่นอน ก็แหมเล่มหนาขนาดนั้นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างล่ะ คำถามถัดมาก็คือแล้วเป็นตอนไหนล่ะ เหตุการณ์นี้มีแนวโน้มปรากฏขึ้นในตอนท้ายของบทที่ 24 นั่นก็คือการสกัดใจ Occlumency ตอนนั้นเนี่ยแฮร์รี่รู้สึกเจ็บปวดทรมาน เหมือนมีใครกำลังผ่ากระหม่อมของเขาอยู่ แฮร์รี่ได้ยินเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งดังก้องอยู่ในหู รู้สึกเหมือนว่าเขาก็คือจอมมารมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นเป็นความร่าเริงปลื้มปิติยินดีพอได้รับชัยชนะ มันมหัศจรรย์เป็นสิ่งวิเศษที่เคยเกิดขึ้น แฮร์รี่จึงเริ่มสงสัยว่าอะไรทำให้วอลเดอมอร์เนี่ยมีความสุขขนาดนั้น ในบทถัดมาเราก็เห็นหนังสือพิมพ์ออกข่าวว่ามีนักโทษแหกคุกอาสกาบัน ซึ่งเบลทริกเองก็เป็นหนึ่งในนักโทษที่หนีออกมาได้ วอลเดอมอร์ตื่นเต้นมากที่ผู้เสพความตายหลายคน เดินทางมาหาเขา แถมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ชอบเขาอย่างสุดซึ้ง ถ้าวอลเดอมอร์อยากจะฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เขารู้สึกปิติได้ถึงเพียงนี้ ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ว่าวิธีที่ว่าเนี่ยคืออะไร หลังจากที่แฮร์รี่เนี่ยสัมผัสได้ถึงความปลื้มปิติของวอลเดอมอร์แล้ว แฮร์รี่ก็เกิดรู้สนใจในเบลลาทริกซ์เป็นพิเศษ ดังข้อความที่ว่า Hermione nodded Harry and pointed at the headline over the picture which Harry concentrating on Bellatrix had not yet read. เดาว่าแฮร์รี่คิดว่าเบลลาทริกซ์เนี่ยแหละคือที่มาของความปลื้มปิติของจอมมาร นี่จึงอาจเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ J.K. Rowling เนี่ยพยายามจะบอกใบ้เราก็ได้นะคะ ปัญหาต่อมาก็คือวอลเดอมอร์เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เคยรักใคร ใช่ค่ะวอลเดอมอร์เนี่ยไม่เคยรักใคร เขารักแค่อำนาจกับตัวเขาเองเท่านั้น J.K. Rowling เองก็ยืนยันว่าวอลเดอมอร์จะสนใจเฉพาะคนที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเท่านั้น แน่นอนอาจมีคนเถียงว่าวอลเดอมอร์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเบลลาทริกซ์เพียงเพื่อแค่อำนาจ แต่เจ้าแห่งศาสตร์มืดจะพาตัวเองลงไปสู่ความเป็นมนุษย์ ด้วยการสนิทสนมกับใครสักคนงั้นหรอ เราเชื่อได้ไหมว่าวอลเดอมอร์เองก็มีช่วงเวลาที่อ่อนแอ หรือวอลเดอมอร์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพียงเพื่อต้องการผลผลิตทางทายาทกันแน่ แต่ณเวลานั้นเนี่ยเขาก็เชื่ออย่างสุดใจว่าตนเป็นอมตะ เพราะมีฮอร์ครัสอยู่อีกมากมาย เป็นไปได้หรือเปล่าที่เขายอมจำนนต่อฮอร์โมนที่พลุ่งพล่านในร่างกายของตัวเอง ไม่ มันดูไม่เหมือนวอลเดอมอร์เลย อย่างไรก็ตามนะคะ มีข้อสังเกตบางอย่างที่น่าสนใจนั่นก็คือวอลเดอมอร์เนี่ยเคยหยอกล้อเบลลาทริกซ์และนั่นทำให้เธอรู้สึกดีมากๆ โดยอิงจากงานเขียนของ J.K. Rowling ที่โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ Pottermore ว่า ที่ชื่อว่า Bellatrix Scrabble for Voldemort Favor ซึ่งเป็นฉากที่วอลเดอมอร์เนี่ยพูดถึงการแต่งงานของนิมฟาดอร่าญาติของเธอกับมนุษย์หมาป่าลูปิน เนี่ยทุกคนสามารถไปอ่านดูได้นะคะ แล้วก็พบว่าเบลลาทริกซ์เนี่ยเขินจริงอะไรจริง แล้วใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าวอลเดอมอร์เองก็มีความละมุนด้วย แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเบลลาทริกซ์เนี่ยแสดงออกชัดเจนเลยว่าเธอรักจอมมารมาก มาลองตั้งสมมติฐานกันต่อ สมมติว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันในเดือนมกราคมปี 1996 ซึ่งก็เป็นตอนที่เบลลาทริกซ์หนีออกจากคุกอัสกาบันได้ มันจะมีหลักฐานอะไรอีกบ้างนะที่ยืนยันว่าความโรแมนติกของสองคนเนี้ย ซึ่งคำตอบก็คือมีค่ะ ตามเนื้อหาที่สมาชิกในเว็บ Redditor ถกเถียงกันเมื่อปี 2016 ในบทที่ 2 ของเล่มเจ้าชายเลือดผสม มีประโยคที่น่าสนใจที่เบลลาทริกซ์พูดออกมา ฉากนั้นเกิดในช่วงฤดูร้อนของปี 1996 ตอนที่นาร์ซิสซ่าเนี่ยไม่พอใจที่ลูกชายของเธอต้องสละชีวิตเพื่อวอลเดอมอร์ ดังข้อความที่ว่าเธอควรภาคภูมิใจ เบลลาทริกซ์พูด ถ้าฉันมีลูก ฉันจะดีใจมากที่พวกเขาได้รับใช้เจ้าแห่งศาสตร์มืด เห็นคำว่า sons ที่มี s ไหมคะ มันก็แปลว่าลูกชายหลายคน แต่มันไม่ใช่คำว่า son ที่แปลว่าลูกคนเดียว ทำไมเบลลาทริกซ์ถึงคิดว่าเป็นลูกชายหลายคนล่ะ ก็ในเมื่อนาร์ซิสซ่าเนี่ยมีลูกแค่คนเดียวนั่นก็คือเดโก ลูกชายของเธอเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าเบลลาทริกซ์เนี่ยจะรู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง ก็เลยหลุดปากออกมา นอกจากนี้ในตอนท้ายของเจ้าชายเลือดผสม ฉากบนหอคอยพยากรณ์ พวกเราเองก็ไม่เห็นเบลลาทริกซ์โผล่มาด้วย ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะคะ มันก็เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 1997 เป็นไปได้ว่าเบลลาทริกซ์เนี่ยมัวแต่สาละวนอยู่กับลูกสาวของเธออย่างเดลฟินี่ หรือไม่ก็กำลังคลอดลูกอยู่ค่ะ มันเลยทำให้เธอไม่สามารถที่จะมารวมกลุ่มกับผู้เสพความตายคนอื่นได้นั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อคิดเห็นแล้วก็การยืนยันของ J.K. Rowling ที่เกี่ยวกับว่าวอลเดอมอร์กับเบลลาทริกซ์เนี่ยมีลูกด้วยกันที่ชื่อว่าเดลฟินี่นั่นเองค่ะ
สลดใจ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
โอ๋หนอพลังต่ำนี้
กด Subscribe
เป็นสิ่งลี้ลับสับสน
ช่อง Beam and Bam Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทำให้คนวนเวียนเกิดแก่